เราก็อยู่กับรถที่แบบว่าเป็นดาวเด่นของบูธ Honda นะคะ ในกลุ่ม 2 ล้อ นั่นก็คือในส่วนของ Monkey ค่ะ ตัวนี้เป็น Limited Edition นะคะ บอกเลยว่า Star Wars ใครสาวก Star Wars ต้องมาเลยค่ะ เพราะว่าเขามีมาให้ด้วยกันทั้งแบบที่เป็น Dark Side แล้วก็ Light Side ค่ะนี่ บอกเลยว่าทั้งในส่วนของธรรมะแล้วก็อธรรมมาแบบเต็มๆเลยนะคะ ตัวนี้หูบอกอยากให้ดูใกล้ๆ สวยมากนะคะ งานเขาสวยมากๆเลย อันนี้เป็น Limited Edition เท่าที่ได้ยินมา เห็นบอกว่ามีสีละ 150 คันเท่านั้น มีสีละ 150 คันเท่านั้นนะคะสำหรับในส่วนของ Limited Edition Star Wars นะคะ เป็นรุ่นของ Monkey นี่เจ้าหน้าที่เอาดาบมาให้แล้ววางได้เลยค่ะ ขออนุญาตดูได้ไหมคะ
จับไม่ได้ครับ
อ๋อใช่ไหมอ๋อ อันนี้ได้ไปในเซตใช่ไหมคะ เวลาซื้อนะคะ ก็คือในเซตที่ได้เนี่ยสมมุติว่าในใครเป็นเจ้าของรถ รุ่นใดรุ่นหนึ่งในนี้นะคะ ใน 150 คัน อันนี้ 150 แล้วก็อันนี้ 150 คุณจะได้เซตพรีเมียมไปด้วยนั่นก็คือดาบนะคะ เป็นดาบฝั่ง Light Side แล้วก็ Dark Side ฝั่งนู้น รวมถึงเสื้อหนังตัวนี้ด้วยได้ไปเลยนะคะ บอกเลยว่าแบบคุ้มมากๆนะคะ ต้องมีเป็นตัว limited จริงๆ แต่ว่าเมื่อกี้ถามเซลล์เซลล์บอกว่ายังไม่ให้จองนะ ยังไม่เปิดจอง จองผ่านออนไลน์เท่านั้นนะคะ ซึ่งจะมีแจ้งในข่าวสารของคับเขาเนาะว่าสามารถจองผ่านออนไลน์ได้ มีแค่สีละ 150 คันเท่านั้นค่ะ สีละ 150 คันเท่านั้น แต่ถ้าใครอยากเป็นเจ้าของก่อนใครมาในงานค่ะ เขามีการประมูลนะคะ วันสุดท้ายวันที่ 7 จะมีประมูลสีละ 1 คัน โดยประมูลเลข number 4 และ 66 ค่ะ ราคาตัวรถนะคะ เปิดเท่าไหร่ในวันประมูลเนี่ยคิดว่ามันน่าจะไปได้ไกลมากๆ แต่บอกเลยว่าคุณได้ใครเพื่อนนะคะ เอารถกลับหลังวันประมูลได้เลยเนาะอ่ะมาดูตัว Dark Side กันนิดนึงค่ะ ตัวนี้ก็บอกเลยว่าเขามาสาย dark dark อ่ะโคตรเท่มากๆเลยนะคะ อันนี้เขาก็จะให้ความรู้สึกแบบที่ เป็นกลิ่นไอเป็นกลิ่นอายของแบบ Star Wars โดยตรงนะคะ อันนี้ไม่ใช่แบบติดสติกเกอร์นะจ๊ะ อันนี้เป็นแบบนูนขึ้นมานะคะคำว่า Star Wars นี่นูนขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้จะเป็นลาย Kevlar นะคะ บอกเลยว่างานดีงานสวยมากๆนะคะ ในส่วนของ Monkey นะคะ ให้เห็นตัวรถกันแบบชัดๆกันเลย ทั้ง 2 ตัวราคาอยู่ที่ 169,900 ค่ะ แต่อย่างที่บอกว่าถ้าในการประมูลนะคะ ราคาจะไปจบที่เท่าไหร่เนี่ย อันนี้ต้องมาลุ้นกันแล้วก็มาดูโฉมหน้ากันค่ะว่าใครจะได้เป็นเจ้าของ 2 คันแรกของ Monkey Star Wars ค่ะ คุณจะได้ไปทางส่วนของตัวดาบด้วย แล้วก็ได้เสื้อด้วย ไม่แน่ใจว่าได้คำว่า Star Wars ตรงนี้ไปด้วยหรือเปล่านะคะ ได้ยินมาว่าได้บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะเป็นเจ้าของต้องรีบเข้ามาประมูลกันในงานนะคะร่วมทำบุญไปด้วยกันค่ะชมรถใกล้ๆได้เลย